สำหรับวันนี้ก็ถือว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยมีให้เลือกเชียร์อยู่พอสมควรเลย โดยเฉพาะโปรแกรมฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาตินะครับรวมไปถึงลีกรองๆในยุโรปวันนี้หยิบเป็นทางด้านทีมชาติอังกฤษขวัญใจมหาชนจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการเยือนบอสเนียก็ถือว่าสถิติของ 2 ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะไปดู 5 เกมหลังของอังกฤษชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 เกมล่าสุดเนี่ยเสมอเบลเยียม 2-2 ส่วนทางฝั่งของบอสเนียเนี่ยสมันน้อยกุ๊กกุ๊กกู 5 เกมหลังชนะเกมเดียว แล้วก็แพ้ 4 เป็นทีมที่ไม่ได้ไปฟุตบอลยูโรด้วยนะสำหรับบอสเนียก็ถือว่าสภาพความพร้อมก่อนเตะวันนี้แกเรธ เซาธ์เกตอาจจะต้องใช้ผู้เล่นให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนที่จะตัดเหลือ 28 คนสุดท้ายนะ วันนี้ก็จะใช้เป็นทางด้านจอร์แดนพิฟฟอร์ด โกเมสนะเอริคอนซ่า มาร์เกฮี คีแลนทิปเปียกลางเป็นเทนดีแคนไลท์ฟิลโฟเดนแล้วก็แนวรุกใช้เป็นเอเบเรซี่เอลเซ่เอแวนโทนี่รวมไปถึงโคพาเมอร์ก็ต้อง drop ทางด้านจูดเบลลิงแฮมก่อนนะที่เล่นเกมนัดชิงมาก็ให้พักก่อนรวมถึงแฮร์รี่เคนที่มีอาการบาดเจ็บช่วงท้ายฤดูกาลนะวันนี้ก็ต้องพักก่อนส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนนะอย่างบอสเนียเนี่ยก็จะมาโดยศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเอดินเชโกรวมไปถึงนะเบนจามินตาฮิโลวิดแล้วก็ดาเลคูนิตวันนี้ก็พร้อมเงื่อนไขของอังกฤษวันนี้ ทำ2ประตูเพื่อยกทำ3ประตูเพื่อหิ้วเลยก็อังกฤษเนี่ยน่าจะเรียกบอสเนียมาตบเพื่อความมั่นใจเลยแม้ว่าอังกฤษวันนี้อาจจะไม่ได้ส่งชุดที่ดีที่สุดแต่ทรัพยากรที่มีเนี่ยนะครับมันก็ชนะบอสเนียได้แบบไม่ยากแล้วอย่างหนึ่งบอสเนียเนี่ยแพ้ 11 เกมจาก 20 เกมหลังและเล่นกันที่เซนต์เจมส์ปาร์ควันนี้นะอังกฤษถ้าไม่ผิดฟอร์มจะน่าเกลียด 2-3 เนี่ยขึ้นได้สบายแม้ว่าจะเป็น rotation นะแต่วันนี้ก็ยังเชื่อใจอังกฤษนะครับวัดใจไปได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอังกฤษทั้งใจ